สวัสดีครับผมผมยอนิวชัตเตอร์ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน Freestyle ฟุตบอลครับผมกับท่าที่มีชื่อว่า Hop the World ครับผม วิธีการซ้อมเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนได้เห็นครับผมเชิญดูเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิควิธีการทำท่า Hop the World กันนะครับผมว่ามันมีรูปแบบยังไง ส่วนตัวผมแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ สามหรือถึงสี่เทคนิคเนี่ยครับผมอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะครับผมแต่สำหรับผมประมาณนี้ โอเคครับผมเราจะไป step แรกก่อนฮะ step แรกสำหรับคนที่ได้ดู อี พี ที่แล้วไปแล้วเดาะ Around the World ได้ งั้นจะง่ายๆเลยครับผม step แรกสำหรับอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเคยทำหรืออยากทำท่านี้ก่อน step แรกคือเราปล่อยบอล เราเดาะขึ้นมา ปล่อยบอล แล้วเดาะขึ้นมา ครับผมจะทั้งซ้ายกับขวาครับผมผลัดกันเดาะ ขึ้น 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 อันนี้คือ step แรกผมสำหรับคนที่ใครที่ Around the World ได้และเข้าใจ trick มันตั้งแต่ อี พี แรกที่ผมสอนการเบี่ยงขารับบอลแล้วพวกนี้จะง่ายมากเลยครับผม โอเคต่อไปเราไป step ที่สองกันนะผม ทีนี้ step ที่สอง มันจะลึกนิดนึง คือเราจะต้องมีการย่อ ขาย่อเขย่งขึ้นมาครับผม ถ้าเกิดว่าใครเห็น teaser เมื่อกี้แล้วสังเกตว่าผมจะกระโดดนิดนึง เบี่ยงนิดนึงเพื่อ ยกขาให้มันเพิ่มการยกขาให้มันสูงขึ้นอ่าทีนี้เรามาลองทำกัน เอาสำหรับคนที่เดาะบอลเป็นนะฮะดูให้ดีๆนะทีนี้เราเดาะเลยครับปล่อย ปล่อยเราครั้งเดียวก่อนก็ได้ครับผมจะเริ่มขวาก่อน ตั้งด้วยซ้ายหอบด้วยขวา แล้วจับก่อนหนึ่งครั้ง โอเคครับดูใหม่ ตั้งซ้ายหอบขวา ตั้งซ้าย หอบขวา ครับผมเมื่อเราเข้าใจแล้ว ตั้งซ้ายหอบขวาทีนี้เราใช้ขวาตั้งแล้วหอบซ้ายมา ด้านข้าง ครับผมทีเนี้ยผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสองส่วนคร่าวๆเลยครับผมมันจะมีการใช้การเหย่งเท้า โดดและเหย่งเพื่อช่วยรับ กับอีกแบบหนึ่งคือเดาะ กระโดด รับเดาะ กระโดดและรับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู สองครั้งครับผมครั้งแรกที่จะที่ผมบอกคือเดาะแล้วเหย่งเดาะ แล้วเหย่งนะ อันที่สองจะเป็นการเดาะแล้วกระโดดช่วย ได้ โอเคซึ่งรูปแบบที่สองอ่ะเราจะเห็นกันบ่อย คนทั่วไปจะชอบทำคือกระโดด แล้วทำไม่ผิดครับผมอยู่ที่คนถนัดโอเคทีนี้เรา จะทำ step ที่สาม step ที่สามก็คือรวบยอดไปเลย ทำทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ก่อนที่เราจะทำทั้งซ้ายทั้งขวาก็อย่าลืมเรากลับไปทบทวน step ที่สอง คือทำขวาก่อนให้ชำนาญแล้วค่อยไปซ้ายและเราก็ค่อยมารวมโอเคเรามาดูกันวิธีทำรวมเลยครับ
ครับสำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ trick ต่างๆของพวกเราวันนี้
ครับ
ผมบาส New Chapter
นนท์ New Chapter ครับ
ย่อ New Chapter ครับผม
กับการแนะนำ skill ในเพจฟุตบอลข้างถนนครับ
และเราจะเจอกันอีกใน อี พี หน้า ว่าจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ